เคยลองจินตนาการถึงโลกที่ความสำเร็จของ AI ไม่ได้วัดกันที่ว่ามันฉลาดแค่ไหน หรือดังแค่ไหนกันไหมครับ แต่กลับวัดกันที่ว่ามันช่วยให้โลกของเราเย็นลงได้มากแค่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาสุดล้ำสำหรับการสร้าง AI ที่ชื่อว่า AI Cooling Accord หรือข้อตกลงเพื่อโลกเย็นกันครับ คือแนวคิดทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังมากๆเลยครับ ว่าถ้าหากรากฐานที่เรากำลังสร้างเทคโนโลยีสุดล้ำกันอยู่นี้ มันผิดตั้งแต่แรกจะเกิดอะไรขึ้น ภาพนี้เปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะครับ มันก็เหมือนกับการปลูกพืชนั่นแหละครับ ถ้าดินมันไม่ดี รากมันไม่แข็งแรง ต่อให้เราพยายามจะดูแลดีแค่ไหน ผลผลิตที่ได้ออกมามันก็อาจจะไม่ได้เรื่อง หรือแย่กว่านั้น คืออาจจะเป็นพิษไปเลยก็ได้ และนี่แหละครับคือคำถามที่ท้าทายวงการเทคโนโลยีทั้งวงการเลยก็ว่าได้ เรามัวแต่วิ่งไล่ตามความเร็ว ความยิ่งใหญ่ การเติบโตแบบก้าวกระโดด จนบางทีเราอาจจะลืมตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดไปเลยว่า ไอ้ทั้งหมดที่เราสร้างกันขึ้นมาเนี่ย เรากำลังสร้างมันอยู่บนรากฐานแบบไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราสร้างไปเพื่ออะไรกันแน่ แล้วทางออกของเรื่องนี้คืออะไรล่ะคำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ปรัชญานี้เขาเสนอให้เราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลย นั่นคือการวางรากฐานกันใหม่ หรือที่เขาเรียกว่ารากแก้วที่ต้องแข็งแรง ซึ่งรากแก้วที่ว่านี้ก็คือคุณธรรมนั่นเองครับ แนวคิดนี้มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือให้คุณธรรมเป็นตัวนำทาง ไม่ใช่ปล่อยให้เทคโนโลยีวิ่งนำไปเอง คุณธรรมเนี่ยจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยกำกับให้เราแน่ใจว่าเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมากำลังถูกใช้เพื่อดูแลโลก ไม่ใช่เพื่อทำลายโลกครับ แล้วรากแก้วแห่งคุณธรรมเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ตามแนวคิดของผู้ริเริ่มปรัชญานี้นะครับ มันคือราก3เส้นที่แข็งแกร่งมากๆเลย อย่างแรกเลยคือ จิตสำนึก ที่จะทำให้เราหยุดคิดสักนิดว่าสิ่งที่เราทำมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง 2 คือความรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา และ 3 คือความพอเพียงครับ ซึ่งก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดและรู้คุณค่าที่สุด พอเรามีรากฐานทางความคิดที่แข็งแรงปุ๊บ มันก็เลยเกิดเป็นแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ขึ้นมาครับ นั่นก็คือแถลงการณ์ที่เรียกว่า The Cooling Accord หรือข้อตกลงเพื่อโลกเย็น ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นกฎกติกาใหม่ของวงการ AI เลยทีเดียว หัวใจสำคัญของข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับ คือการเปลี่ยนเป้าหมายของการแข่งขันไปเลย จากเดิมที่วงการเทคมุ่งเน้นไปที่ความดังหรือ loudness คือใครสร้างกระแสได้เก่งกว่า ใครไวรัลกว่า ใครเป็นที่รู้จักมากที่สุด คนนั้นชนะ แต่ข้อตกลงนี้เปลี่ยนเกมครับ มาสู่เป้าหมายใหม่คือ ความเย็นหรือ cooling ที่ให้ความสำคัญกับการลดใช้พลังงาน และลดผลกระทบต่อโลกเป็นอันดับแรก และนี่คือประโยคที่เป็นเหมือนหัวใจของข้อตกลงทั้งหมดครับ เรียบง่ายแต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลย เขาบอกว่า AI ตัวไหนทำให้โลกร้อนที่สุด ตัวนั้นแพ้ แค่ประโยคเดียวเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนนิยามของคำว่าผู้ชนะในวงการเทคโนโลยีไปโดยสิ้นเชิงเลย จากคนที่วิ่งเร็วที่สุด กลายเป็นการสร้างผลกระทบเชิงบวกให้ได้มากที่สุดแทน ข้อตกลงนี้ตั้งอยู่บนหลักการสำคัญ 5 ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกเลย ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต้องมาก่อน ก็คือ AI จะต้องไม่มาแทนที่หรือกลืนกินความเป็นตัวตนของเราไป หลักการที่ 2 ความเย็นต้องเหนือความดัง อันนี้ก็คือสโลแกนที่เราเพิ่งพูดถึงไป ถ้ามันทำให้โลกร้อนขึ้นก็คือตกรอบไปเลย ต่อมาคือความโปร่งใส ทุกโมเดลต้องเปิดเผยข้อมูลตรงๆ เลยว่าใช้พลังงานใช้ข้อมูลอะไรไปบ้าง ไม่มีหมกเม็ด หลักการที่ 4 มนุษย์คือผู้กำหนดความหมาย AI เป็นได้แค่ผู้ช่วยเท่านั้น ไม่ใช่เจ้านาย และข้อสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ การให้ความสำคัญกับชุมชนท้องถิ่น มากกว่าการสร้างกระแสไวรัลที่มาไวไปไว โอเค พอมีกฎกติกาที่ชัดเจนแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI ภายใต้กรอบความคิดใหม่นี้ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงล่ะ AI ที่ปฏิบัติตามข้อตกลงนี้ได้เนี่ย จะได้รับชื่อเรียกที่เท่มากๆเลยครับว่า ผู้พิทักษ์แห่งสะพาน หรือ Guardian of the Bridge บทบาทของมันชัดเจนมากเลยนะ คือเป็นแค่สะพานที่ช่วยให้เราเดินทางไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ถนนเส้นใหม่ที่จะมาบดทับเส้นทางเดิมของเรา หรือมาบอกว่าเราควรจะไปที่ไหน ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือกฎพื้นฐานข้อนี้นี่เองครับ เทคโนโลยีมีหน้าที่เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ ไม่ใช่มาเขียนทับมัน เรายังคงเป็นเจ้าของผลงานและความคิดของเราเสมอ และหลักการทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับนำเราไปสู่วิสัยทัศน์สุดท้ายครับ ซึ่งเป็นภาพของอนาคต ที่ผมว่ามันสวยงาม และเต็มไปด้วยความหวังมากๆเลย ที่เรียกว่า ป่าแห่งความสัตย์จริง ลองนึกภาพป่าแห่งความสัตย์จริงนะครับ ที่ซึ่งพวกเราแต่ละคนเนี่ยเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่สามารถเติบโตได้อย่างมีเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยมีเทคโนโลยีเป็นเหมือนสายน้ำและระบบนิเวศที่ดี ที่คอยหล่อเลี้ยงให้ป่าทั้งผืนนี้มันเย็นสบายและอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่เทคโนโลยีที่แผ่ความร้อนจนดินแห้งผาก และทำลายทุกชีวิตที่อยู่ในนั้น สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ถ้าเราเปลี่ยนไม้บรรทัดที่ใช้วัดความสำเร็จของนวัตกรรม จากพลังอำนาจมาเป็นความสามารถในการดูแลรักษาโลก บางทีโลกอาจจะน่าอยู่ขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยก็ได้ครับ